สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถามจากผู้ประกอบการ ได้นั่งคุยถามว่า อาจารย์ถ้าจะทำประกันKeymanให้กับกรรมการทุกคนเนี่ย ผู้รับผลประโยชน์ของกรมธรรม์ควรเป็นบริษัทหรือควรเป็นทายาทของกรรมการ เพราะในเมื่อกรรมการเนี่ยก็คือคนในครอบครัวอยู่แล้ว ก็อยากบอกอย่างนี้นะครับว่ากรณีเงินสินไหมจาก ประกันKeymanถ้าเกิดกรรมการเสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์ถ้าเป็นบริษัทนะครับ เงินสินไหมก้อนนั้นต้องนับมารวมเป็นรายได้ของบริษัทนะครับ ก็เสียภาษี แต่ถ้าผู้รับผลประโยชน์เป็นทายาทของกรรมการ กฎหมายยกเว้นภาษีสำหรับเงินสินไหมการประกันชีวิต ก็คือตามมาตรา 42 วงเล็บ 13 แห่งประมวลรัษฎากร ในมาตรา 42 อยู่ในเรื่องของภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดา ในการยกเว้นนั้นก็จะยกเว้นให้กับบุคคลธรรมดา ไม่ยกเว้นให้กับนิติบุคคล สรุปนะครับว่าถ้าผู้รับผลประโยชน์เป็น บุคคลธรรมดาก็คือเป็นทายาทของกรรมการ เงินสินไหมก้อนนั้นจะได้รับการยกเว้นภาษี แต่ถ้า ให้บริษัทเป็นผู้รับผลประโยชน์ เงินสินไหมก้อนนั้นเนี่ยจะไม่ได้รับการยกเว้นภาษี ต้องนำไปรวมเป็นรายได้ของบริษัท และก็เสียภาษี นี่คือคำตอบทั้งหมดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันในคลิปหน้าครับ